สวัสดีครับ วันนี้ ได้สั่ง มือเร่งนะครับ มือเร่งเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นคันเร่งครับ เครื่องตัดหญ้าพอดี เครื่องตัดหญ้า อันเก่านะครับ ของเก่านะครับ ตัวนี้นะครับ ได้ขาดไปนะครับ ก็เลยวันนี้สั่ง มาจาก Shopee นะครับ ก็จะเป็นคันเร่ง ตัวนี้ผมตั้งใจสั่งเป็น คันเร่งแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ เวลาเลาะเร่งนะครับ ล็อกไว้ได้นะครับ ไม่ เมื่อยมือ ขณะใช้งานนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยใช้งานอยู่นะครับ เป็นลักษณะ ปรับได้นะครับ ก็จะได้มาเป็น2ชิ้นนะครับเป็นมือจับด้าน อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มีสาย ของเดิม เดี๋ยวผมจะลงมือถอดนะครับ ของเดิมน่าจะหักนะครับ เพราะว่า ตอนใช้งานอยู่ดีๆก็เร่งไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมได้สั่งอะไร มาเปลี่ยนหลายครั้งแล้วครับ ก็คือตัวนี้จะไม่ อะไรชิ้นนี้จะไม่ค่อยทนนะครับก็เลย ตั้งใจวันนี้จะถอดมาเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะครับ อันนี้จะ ลองถอดดูนะครับว่า จะหักตัวที่เคยหักบ่อยๆไหมนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้ซื้อมาไม่แพงนะครับ ก็ เป็นอะไรนะครับเป็น น่าจะเกรด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนบ่อยนะครับ ก็ตามคาดเลยครับ อะไรหักตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น สายเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็ล็อกแบบนี้ก็หักออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหมนะครับ เพราะเป็นคนละรุ่นกันนะครับ ขนาดมือจับจะได้ไหมนะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ คงต้องเจาะ รูเพิ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ดับเครื่องนะครับ ก็ ถือว่าออกแบบมาดีนะครับ รุ่นนี้ กดแบบนี้ก็จะดับนะครับ ปล่อยแบบนี้ก็ สตาร์ทได้นะครับ ติด ตัวนี้จะเป็น ตัวปรับเร่งนะครับ เวลาเราเร่งได้ระยะขนาดนี้ก็ เวลาเราเร่งมันก็จะ ขยับได้นะครับ ไม่เมื่อยนะครับ น่าจะปรับแล้ว ก็ท่าอยู่นะครับ เดี๋ยวลอง ถ้าเรา ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ นี่จะถอดของเดิมออกก่อนนะครับ ก็ ไม่มีอะไรยากนะครับถอด เปลี่ยน สายเร่งนะครับก็ ถอดฝาครอบกรองออกนะครับ มีน็อต2ตัวนะครับ ก็จะมี เป็น ฝาเป็นลูกเร่งนะครับ ฝาครอบคอวิวตรงนี้นะครับฝาปิดลูกเร่งนะครับ ก็ดึงออกมาถอดมาได้เลยนะครับ ตอนนี้สาย ขาดอยู่นะครับก็ ผมจะเปลี่ยน สายทั้งชุดเลยนะครับ ตรงหัว จะมีสปริงอยู่นะครับ ตรงหัวนี้ก็จะ เป็นเกลียวนะครับถอดได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ก็จะมี สายตัวนี้เป็นสายดับนะครับ จะมีสาย2เส้นนะครับ ที่มาจาก คันเร่งนะครับ เส้นหนึ่งก็จะต่อลงกราวนะครับ อีกเส้นมาจาก คอยนะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็น เหมือนเป็นปลั๊กนะครับ นี่แน่นมากครับ ตัวนี้จะใส่สายเร่งก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีเกลียวนะครับไม่มีเกลียว ตัวนี้ไม่มีเกลียวครับ ใส่ตรงๆเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็น ใส่ลูกเร่งนะครับ ใส่แค่นี้นะครับ ตอนใส่นะครับก็จะมีร่องอยู่นะครับ ก็ ด้านนี้นะครับจะ หันมาด้านที่เป็นตัวปรับ ความ ปรับรอบนะครับ ปรับเดินเบานะครับ สังเกตได้นะครับ ร่องก็จะอยู่ตรงข้ามครับ ตอนนี้เสียบลงแล้วนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ คันเร่งชุดนี้นะครับ ไม่มีตัวยึดนะครับเราต้องเจาะ รูยึดนะครับยึด มือเร่งนี่ครับ ตัวเดิมจะรูอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ เรา mark จุดนะครับ mark จุด ยึดใหม่นะครับ ก็จะ ประมาณว่า หันออกนอกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ข้อมือเราจะให้มันตรงนะครับจะไม่บิด แบบนี้นะครับให้จับแบบสบายๆนะครับแล้วก็จะ mark จุดนะครับ mark จุดเจาะนะครับ ครับที่เราต้อง ต่อใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น สายสวิตช์ดับนะครับ ก็ตัวเดิมก็จะมี เป็นปลั๊กเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเดิมเสียบได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ ตัวนี้ จะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับ สายนะครับ ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะต่อทำการต่อใหม่นะครับ ตัวนี้ปลั๊กหายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ จะรัดสาย ด้วยเคเบิลไทนะครับ สำหรับสายเร่งนี้ครับจะให้พับงอนะครับ ต้องให้ โค้งนะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปทดลองกันนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ตอนนี้จะใส่กองกันนะครับ ครับเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปทดลองข้างนอกนะครับ ครับตอนนี้เราจะมา ทดลองกันนะครับ ตอนนี้จะมาทดลองปรับ ตรงนี้ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง ความแรง การเร่งนะครับ อัตราเร่งได้ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาเรากดไปนะครับก็จะมาค้างอยู่ ตำแหน่งเดิมนะครับ อันเดิมก็คือ เราต้องใช้มือกดเร่ง ตลอดนะครับ ตัดหญ้าเสร็จก็เจ็บนิ้วเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ เราสามารถ ปรับ ความแรงของการเร่งได้นะครับ เวลาเราจะลดก็กดตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ สวิตช์ดับก็ กดแล้วเด้งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็น ความสะดวกที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ มือ คันเร่งแบบใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ก็ผมก็จะได้ทดลองใช้ไปอีกสักระยะนะครับว่า ใช้งานได้ดีไหมนะครับแต่เบื้องต้นผมว่า เยี่ยมมากเลยนะครับตัวนี้ก็เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดลองตัดนิดนึงนะครับว่า โอเคไหมนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เปลี่ยน นี่นะครับคันเร่ง เครื่องตัดหญ้านะครับของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ตัวเก่านี่ ตัวเร่งตัวนี้นะครับหักนะครับ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนบ่อยมากครับตรงนี้ เป็นจุดอ่อนนะครับ ก็เลย อยากจะหาแบบ มือเร่งแบบใหม่นะครับ ที่ทนทานกว่าเดิม ก็ ไปได้ตัวนี้มาครับ เขาบอกว่าเป็นคันเร่ง แบบออโต้นะครับ ปรับ ได้นะครับ ปรับ ความแรงของการเร่งได้นะฮะ แบบนี้เราปรับแรงขนาดนี้แล้ว เราก็เร่งเพิ่มแล้วก็เวลาลดก็ลด ในระดับที่เราปรับไว้นะครับ ก็ให้ความสะดวกนะครับ ไม่ต้องเจ็บนิ้วมือนะครับ คอยเร่งไว้ตลอดนะครับ ก็ปรับตรงนี้นะครับ ก็ ถือว่า น่าจะดีนะครับ น่าจะคุ้มค่านะครับ ก็จะทดลองใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เป็นแนวทางสำหรับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชม ก็ฝาก กดติดตามกด กระดิ่งไว้นะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ ก็มีคลิป อะไรดีๆ มีเทคนิคอะไรดีๆ จะนำมาเสนอก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ